B2 ครับ
B2 ครับผม
A2 ครับ
ครับ
A2
รับเป
รับเป็น
็น F mini
minifigure
figure นี่นะครับ
และตำแหน่งถัดไป B2 ครับ
B2
ตำแหน่ง B2 ครับ
ครับผม
B2 ครับ
ครับ
B2 รับเป็น
รับ E
E
เป็นพี่รองแก้วครับผม
พี่รองแก้วครับสรุปจ้า
เป็น F และ
ของคุณทวี
E นะครับยินดีด้วยครับ
ครับผมยินดีด้วยครับ
สวัสดีครับพบกับ GuWee Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับจาก การออนไลน์นะครับจากร้านยูมิยะนะครับโอ้โชคดีมากนะครับผม อย่างแรกนะครับเราจะได้เป็น minifigure นะครับผมจะเป็นตัว F นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น E นะครับผมมาเรามาแกะดูกันขออนุญาตแกะอันนี้ก่อนนะครับ ติดตั้งไว้ก่อนเลยโชว์นะครับ ก็ถ้าเป็นทางตัว E นะครับหรือว่าแผ่นรองแก้วเนี่ยครับเขาจะสามารถให้เราเลือกลายได้ แล้วก็ตอนที่จับนะครับเลือกเหลือไม่กี่ลายแล้วก็เลยเอาลายนี้มานะครับผมเป็นลายของตัว AIM นะครับเป็นหน่วยงานใน Masked Rider 01 นะครับผมที่อยู่กับMasked Rider Vulcan กับ Valkyrie นะครับ ก็จะเอามาตั้งเหมือน SSF Vulcan นะครับทาง เพจหนึ่งเขาทำกันก็ทำตามนะครับรายละเอียดนะครับมีขาวมีน้ำเงินนะครับก็มีรูปตาสัญลักษณ์นะครับก็สวยงามนะครับ สวยมากนะครับ ครับผมโอเคตัวต่อไปนะครับ นี่ตัวนี้นะครับผม ก็ถามว่าอะไรนะถามว่านะครับมันเป็นก็จะเป็นการสุ่มอีกทีนึงนะครับผมก็คือสุ่มจาก8ตัวนี้นะครับผมเห็นไหม8ตัวนี้นะครับผม ว่าเราจะได้ตัวอะไรกัน เรามาดูกันดีกว่านะครับผม แทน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  ตัวที่ได้คือ โจ๊กเกอร์นะครับผมจาก Mask Rider Blade นะครับผมเป็นบอสตัวสุดท้ายเลยนะครับผม ถามว่าอยากได้ไหมก็นิดนึงเนาะเป็นคนบ้ามาสค์ไรเดอร์นะครับแต่ไม่ชอบตัวโกงเท่าไหร่นะครับผมแต่รายละเอียดก็ดีนะครับผม เดี๋ยวเราจะแกะกันให้ดูเลยนะครับผม โอเคปึ๊บมาคุณไกลมาแล้วนะครับ ตัดโชว์เลยนะฮะใช่ไหมอ้าวไม่เข้าครับ ไกลไม่คมฮะ นะครับผม นี่ ละเอียดสุดยอดมีมีดด้วย เหมาะกับตัวโกงนะครับ ก็จะมีฐานนะครับไว้สำหรับ ตั้งนะครับผมตัวนี้นะครับ เห็นไหมฮะ สวยงามตามท้องเรื่อง โอเคครับผม ก็ที่จับมาก็ได้มา2ชิ้นนะครับเพราะเราสุ่มไป2ใบเท่านั้นนะครับผม ก็ที่ได้มาก็ จะได้นะครับผมไม่แกะกาอาราเล่นะครับได้ minifigure ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับในการสุ่ม2ใบนะครับ โอเค ก็ขอ จบการ รีวิวนะครับแล้วก็ขอจบคลิปนี้นะครับผม ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องด้วยนะครับช่อง GuWee Channel นะครับผมแล้วก็ถ้ามีอะไรคอมเมนต์ได้นะครับผม แนะนำนะครับ ต่างๆในการทำคลิปนี้นะครับก็ แนะนำกันได้นะครับผม ยังไงก็ขอจบแล้วนะครับบ๊ายบาย